สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน
แต่สิกินอยู่
มาพ้อกับช่อง
กินแล้ว
เขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่กับ
เอาตำกินนำกัน
มาอยู่กับงานบุญพี่น้อง อยู่มากินอยู่ในร้านตำรวจหญิงเพิ่นพี่น้อง
ทีแรกว่าสิไปกินอยู่ริมคลอง ว่ากินมันแล้วกัน ต่อไปบ่อนก็บ่อนเลย
เบิดน้ำ เบิดน้ำลูก เบิดน้ำ เมือเฮือนเฮาจั่งใส่
สวัสดีพี่น้อง ออกงานตลอดช่วงนี้
ออกงานฮ้อน หาตีวง ตีวง สาวจอย ให้เข้มนั่งน้ำ ตีวง
ตีวงได้ตำบ่
กินตัวนี้ไปก่อน อิ่มแล้วก็อิ่ม
ตำอีกเกาเหลา
แม่น ข้าวเพิ่นก็เอาให้มาเป็นกองพุ้นน่ะ
ปิ้งเท่าไหร่กะชิ้น
ไก่กับไก่ของเฮ้ย
15 เข้าไปเลยแม่สาวจอย ปลดถุงมือน่ะ
เอาไปย่างมาหน่อยสิเลย
ไก่ ไก่เจ้าของ
พอดีแล้วปะ เขาเจ้าอย่ามันเหี่ยวเด้ ซั่นมันหลายมื้อ อย่ามันเหี่ยว คันมันบ่ได้ขาย
นี่ลงมาทำไม
ไก่กับไก่เพิ่นไปซื้อในเฮือนเฮามา วินมากินข้าว
ปิ้งเองนะบ่แซ่บ
เอาอันนี้นี่
ปิ้งต้องมาซื้อไปกิน
แม่น ขายเพิ่นแล้วซื้อคืน
เอาถุงยางมาห่อดู เฮ้ย จอยมีถุงยางอยู่
ถุงยางมันสิอึดหยังนะ ถุงลูกชิ้นนะ เจ้าก็มาห้อยนี่
เฮ้ย ไปซื้อสูตรลายนะ
บอกแท้กัน
เพิ่นมักแต่ชุดลาย
มากินก่อนแล้ว
ผ่านอยู่ปะ ผ่านอยู่
มีหัวสิงไข่มันดอกพี่น้องเอ้ย
เอา ซีมหัวสิงไข่บ่ได้
บอกอันนี้เอาไว้กินลูก เอาไว้กิน นาน แม่ว่าให้ฟัง
ดื้อเด้อ ดื้อเด้อ
กินก่อน
เมื่อยเนาะ ที่มันเนาะ
เอาอันนั้นจักโมงเนาะ เขาอันนั้น
2 โมง ส่งเฮือนะจ๊ะ โอ้ย เด็กน้อยพวกนี้เขาขี่รถอันไฟฟ้ามา
นี่ยังไงเถื่อเลย
ยังปะ
จะซิมกับซิม
ซิมในแม่บ่ มึงแผนกสี
เวลาที่ซื้อปลาอยู่เลย ซื้อไข่ใส่เจ๊กับเราพี่น้องเนาะ เขาบ่ซื้อโตมา เขาซื้อไข่มา
ป้าเราซื้อไข่
ตำกับโต
กับโต แถมข้าวให้อีก
ข้าวน้ำดิ
น้ำก็ยัดใส่ถุงเจ้าดิ
วาย
เดี๋ยวมาด้วย
เรื่องหาความอันกลัวเขา
ผู้ใดมาบุญบ่มีดอกไม้ในบ้านบ่แม่นมาบุญเด้อ
บ่
ตัวไปสวนเขา ลบไปลบมามันใส่เสื้อสีดำนี่เด้
<laughs> ล่อใจบ่
ลบไปลบมาในได้นี่น่ะ
ลูกหลาน
เป็นอะไรแทนเสียบให้มันแล้วซะก็
จัดไปซะดอกหนึ่ง เขาเตรียมสิพร้อมเลยได้นักเรียนกำลังมานะ นักเรียน
มาบ่ทันครบ
กำลังเริ่มลง
เบิ่งซิอีเกาลาวบ่ตามนะสูอย่าเว้าเด้อเมื่อใส่อยู่เฮือน
บ่ โอ้
ไม่ใหญ่คือไงสิยิงไม่ใหญ่
โหดขนาด เถียงบ่ได้เถียงบ่ได้
ยิงก็ยิงโลด พี่ยิงมาพี่ ยิงมา
ยิงไปหาลูกดาว
ยิงมาพี่เร็ว
ตามดิบ
พาพี่น้องเลาะพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวแล้วก็ได้
เจ้าเอาเงินไปลอยเด้ซื้อ
เลาะไปเรื่อยๆ
อยากได้เกิบ เป็นเกิบแต่ละคน
ส่วนหลายมีแต่เกิบเสื้อผ้าพี่น้องครับ เป็นคนละข้างเด้ข้างนี้เขาจะจัดเป็นแนวกินอย่างเดียว ถ้าเป็นข้างนี้สิเป็น เสื้อผ้า หมวก คนละข้างเลยนะ ไปมาข้างใดก็ได้ข้างนี้สิมีแต่ แนวแซ่บๆ
ส่งเสื้อราคาถูกๆส่งเสื้อวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ราคาถูกๆเครื่องเล็กน้อย 10,000 กีบ 15,000 กีบเข้ามาจับเข้ามาบายมาเบิ่งได้เด้อ ถูกๆส่งเสื้อราคาถูกๆส่งเสื้อวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ราคาถูกๆเครื่องเล็กน้อย 10,000 กีบ 15,000 กีบเข้ามาจับเข้ามาบายมาเบิ่งได้เด้อ
เสื้อผ้าเด็กน้อยพี่น้อง
ถูกๆส่งเสื้อราคาถูกๆส่งเสื้อวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ราคา
ตัวละ 15
เครื่องเล็กน้อย 10,000 กีบ
15,000
กีบเข้ามาจับเข้ามาบายมาเบิ่งได้เด้อ ถูกส่งเสื้อราคาถูก
โอ้ยนี่แนวแซ่บพี่น้อง ช็อกโกแลต เออ เสื้อด่าง เข้ามาทางนี้ก็ ของขายก็คือเก่าพี่น้องแนวกินเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็ไคแต่มันเย็น มาทางนี้มันมีต้นไม้หลาย เย็นสบายแน่ ພຸ້ນແຫຼະ ທາງໝ່ອງເຂົາເຈົ້າຟ້ອນ.
ປະຊາສຳພັນເຖິງໜ່ວຍສິລະປະຈາກທາງ ເນາະ ກ່ຽວກັບ
ປາໝຶກ ອັນນີ້ຂາຍປາໝຶກຢ່າງດຽວ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຈັດໂຕຢ່າງອັນນັ້ນເລີຍເນາະ
ຫຼືວ່າ USB ເຈົ້າ ເນາະ.
ຈັດໂຕຢ່າງດີເລີຍ.
ເຮືອນຫີນ ກັບບົດຟ້ອນແຫ່ຜາສາດເຮືອນຫີນນີ້ກໍບໍ່ຊາບວ່າເພິ່ນຊິເອົາເປັນບົດເພງບົດລຳໃດ ກໍມາສະເໜີມາພົວພັນຕື່ມເນາະ ນຳນີ້ລະ ຄະນະຮັບຜິດຊອບທາງສ່ວນຂອງເຄື່ອງສຽງ.
ກຳລັງຕຽມພີ່ນ້ອງ.
ຂ້ອຍກໍລໍຟັງຢູ່ວ່າບົດເພງ ແລະ ບົດຟ້ອນ
ກຳລັງຕຽມຊິຟ້ອນ.
ເຈົ້າ ວ່າເພິ່ນຊິເອົາໃນແນວ
ມາໃນແນວ
ແມ່ນໆ ຊິເປັນງານລຳຕັ້ງໄຫວ້ ສາລະວັນ ບ້ານຊອກ ຫຼືວ່າຄອນສະຫວັນຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ຊາບນຳເພິ່ນວ່າຊັ້ນຊະ. ເຈົ້າ ຫຼືຊິເປັນບັນເລງດົນຕີ ເປັນພິນແຄນຫຍັງຕ່າງໆ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ເຈົ້າ ເນາະ ຕ້ອງໃຫ້ເພິ່ນຜູ້ຮັບຜິດຊອບມາແຈ້ງເນາະ. ແລະກະຄະນະທີ 5 ເນາະ ມສ
ຜູ້ສາວເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຟ້ອນ
ສອງທີມ
ສາວແບບ 13 14 15 ປີ
ສຳລັບ
ມ.ຕົ້ນ ມ.ປາຍ ຄືວ່າແຫຼະ.
ມາໃນບົດຟ້ອນປະກອບສຽງລຳສາລະວັນ ເຈົ້າ ຊັດເຈນແລ້ວເນາະ. ແລະກະລາຍການທີ 6 ເນາະ ເປັນລາຍການພິເສດ ກໍວ່າແມ່ນ
ໃຜ
ຈະເອີ້ນວ່າເປັນໄຮໄລ
ມັນເຫັນບັກດຳ
ໃນການສະແດງສິລະປະ.
ບໍ່ພາດຢູ່ແລ້ວ ເສຍດຳນີ້ເດ້ນີ້
ຕີກອງຈິງ
ນ້ອງດຳພີ່ນ້ອງ
ສອງຄູ່
ເຊຍເພິ່ນເນາະ.
ລາຍການທີ 6 ນີ້ແມ່ນລາຍການ
ເພິ່ນບໍ່ເຫັນເຮົາດອກ.
ຕີກອງແທ້ ຕີອີ່ຫຼີ ດັງອີ່ຫຼີ.
ທາງໜ້າພ້ອມ
ຕີກອງແທ້ ຕີກອງຈິງ
ຕຽມພ້ອມຕຶກເລີຍ.
ມາຕີ
ອາຈານຄຳພອນເອີຍ ໂດຍ ເພິ່ນທັງ
ໄປມັນຕີ
ຜູ້ຄຸມເຄື່ອງເຮົາ ເຈົ້າຂອງເຄື່ອງ ອັນໃດອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ພວກເຮົາ
ໃສ ເຈົ້າວ່າແມ່ນບໍ່ຈັກ ໝໍລຳເລື່ອງມັນກໍໜ້າຊິໃນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເວົ້າເລື່ອງຜາສາດເຮືອນຫີນຂຶ້ນມາ ຍັງມີກອງມາໂລດວ່າຊັ້ນ.
ຍັງບໍ່ທັນອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຍັງຕຽມຢູ່ ກຳລັງເລີ່ມ. ປະເພນີອັນດີງາມ
ແມ່
ຈັກ ເຫັນແຕ່ສາວຈ້ອຍພຸ້ນ ກັບເຈ້
ສຽງອອກ
ໄປ
ນີ້ຄືຊິແມ່ນ
ໄປຍ່າງໄປນັ້ນ
ໂອເຄ ເພາະວ່າມີ
ເຂົ້ານາ
ສອງທີມສອງຄະນະເນາະ ສອງຈັງຫວະບົດຟ້ອນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຊິໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໄປພ້ອມໆກັນໃນເວລາອັນບໍ່ດົນນີ້ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ຕັບ
ເອົາ ກະ
ອີຫຍັງຄືປຽກ ຄືຫຍັງກະດໍແທ້
ພວກເຮົາກະຍັງບໍ່ເຈີກັນກັນເຂົ້າມາແລ້ວ
ມາແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
ຊຶ່ງຕາມວາລະແລ້ວ ພວກເຮົາໄດ້ກຳນົດພິທີໃນການເປີດງານ
ອີຫຍັງເວົ້າດີໆ ມາ
14 ໂມງເດີ
ມັນກໍມາ ເລີດໝໍລຳເລື່ອງແລ້ວນີ້ເນາະ.
ແລ້ວຢູ່ປະມານ
ມາກໍມາບໍ່?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແດ່ພຸ້ນ ເພິ່ນກຳລັງເລີ່ມ ເຂົາເຈົ້າກຳລັງຕຽມ ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຕຽມງານເນາະ. ເດ້ ນັກຮຽນຜູ້ຊິຟ້ອນກຳລັງເຂົ້າມາ.
ໃຊ່ ເຂົາເຈົ້າໄປຟ້ອນໃນຜານະບໍ່?
ຈັ່ງຫວາ ບໍ່ແມ່ນຕິ ໃຜຊິຟ້ອນໃນຜາ? ຟ້ອນໃນຜານັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຍ່າງມາຫຍັງທາງນີ້? ເຂົາມາຈັດຕຽມຕົວຢູ່ທາງນີ້ເນາະ. ເວລາປ່ອຍຕົວກໍອອກແຕ່ທາງນີ້ ອອກແຕ່ທາງນີ້ໄປ. ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນໂຕປາສາດເຮືອນຫີນພີ່ນ້ອງ. ຍັງເອີຍ
ພໍ່ເຮຍ
ເອົາ
ໂຕປາສາດເຮືອນຫີນ. ໂອ້
ເວລານີ້ຢູ່ທີ່ 13 ໂມງເດີພີ່ນ້ອງເດີ 13 ໂມງ 39 ນາທີ 13 ໂມງ 40 ນາທີ. ຄັນຊັ້ນແລ້ວ ໂດຍສະເພາະແມ່ນທາງຄະນະປະທານຈັດງານພວກເຮົາເນາະ ກໍເຊື້ອເຊີນ ໄດ້ເຊື້ອເຊີນ ໂດຍສະເພາະ
ຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ສຳລັບຊ່ອງເຂີຍຫຼ້າ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ. ຂີ່ລົດໃຫຍ່ເຂົ້າມາແທັກ.
ອໍ ໂອ້ຍ ມາໄດ້ 2 ຊົ່ວໂມງແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ຫຍັງ?
ຕອນມາ ມາ ລາວວ່າໄດ້ມາຊົ່ວໂມງໜຶ່ງແລ້ວ.
ລາວວ່າຫົນໃດ? ຈັກແລ້ວຊະ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກ.
ເຈົ້າ ເອົາ ກະທັງໂຄສົກໃຫຍ່ທັງໃຫຍ່ເຂົາພ້ອມກະໄດ້ອາໂລໂຕຂ່າວສັກຊວນເອີ້ນຕ້ານບັນດາທ່ານແຂກຜູ້ມີກຽດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວເມືອງໄຊພູທອງຂອງພວກເຮົາ ໂດຍສະເພາະພີ່ນ້ອງກຸ່ມບ້ານທີ 8 ນີ້ເນາະ. ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຖືວ່າໄລຍະກະກຽມ
ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີ ຊ່ອງເຂີຍຫຼ້າ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.
ຮັບຊົມຄະນະສິລະປະວັນນະຄະດີ ຄະນະທີໜຶ່ງນີ້ກໍແມ່ນ